Happy Chinese New Year สวัสดีวันตรุษจีนในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้วันนี้วันอาทิตย์นะคะ นี่ค่ะ เจ้าของร้านนวดที่มาดามหลินทำงานอยู่เอาอั่งเปามาให้นะคะแต๊ะเอียหรืออั่งเปาไม่รู้เนาะภาษาคนจีนเขาเรียก มาแกะลุ้นกันเลยนะคะ ว่าในนี้นะคะ แจกพนักงานแม้แต่จะเป็นพาร์ทไทม์แบบมาดามหลินเขาก็แจกนะคะ นี่ค่ะซองแดงแดงทะรัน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 ทันทันทะรันทะรันทะรันโอ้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 แบงอะไรเอ่ยอั่งเปานี้แจกทุกคนนะคะ นี่500เชียวนะ ว้าวว้าวว้าวขอให้เจ้าของร้านนะคะ กิจการรุ่งเรือง เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็เปิดกิจการร้านนวดแห่งนี้นะคะ ไปอยู่นานเท่านานนะคะ มาดามหลินก็จะทำงานที่นี่ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะทำไม่ไหว นี่ค่ะ เป็นปีใหม่ตรุษจีนคนไทยเรานะคะ ในปี 2567 นี้นะคะ ท่านล่ะคะ ได้อั่งเปาหรือได้แต๊ะเอียกันคนละเท่าไหร่เอ่ย ปีใหม่ปีนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะสำหรับมาดามหลินนะคะ ก็หยุดอยู่ที่นี่แล้วล่ะค่ะทำงานนวดอาชีพนวดนะคะ คงไม่ได้เป็นหมอวิ่งไปที่อื่นแล้วนะคะ แต่สำหรับอาชีพนักธุรกิจเครือข่ายซูเลียงก็ยังต้องเดินทางนะคะ หาผู้คนไปเรื่อยๆ เพื่อทำเป็นสมาชิกเป็นเครือข่ายนะคะ แล้วก็สร้างเขาเรียกว่า passive income ให้กับตัวชีวิตมาดามหลินเองในอนาคตนะคะ ถ้าเราไม่เลิกทำนะคะทำมันทุกวันนะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ จะออฟไลน์ออนไลน์นะคะ สักวันมันต้องไปถึงเป้าหมายค่ะ คลิปนี้ก็มาสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ เพ่งอังเพ่งอังซิงเนียงซิงเจียอยู่อีซิงนี่วักชัยค่ะ